สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ พอดีผมได้ไป รู้จักน้องคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับผมเอาอย่างนี้เลยนะ ก็คือ ปลดลูกออกนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อง magazine นะครับ เรื่องส้น magazine เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ดูด้วยก็เลย ต้องปลดออก อ่ะ ไม่เกี่ยวกับปืนนะอ่ะแต่เคลียร์หน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวยังไงต้องลองใส่ดู ไม่มีลูกนะครับ อยู่ในรังเพลิงนะ ยิงทิ้งครับ อ่ะผมมีไอ้นี่ให้ดูครับ ก็ อันนี้เป็นงานคนไทยนะครับ อันนี้ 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 นะครับ แล้วก็หนึ่งอันที่ใส่อยู่ นี่ด้วย นี่ด้วยนะครับ อันเนี้ย จริงๆอ่ะมันเป็นอันของ ของเฟรมเดิมไอ้ไม่ใช่ของอ่าโอเคของ Mac ที่ใส่เฟรมเดิมก็คือ Mac สิบสองนะครับ ใส่เฟรมเดิม อันเนี้ยนะ อ่าผม ถ้าของ เอ็กซ์ แอล เนี่ย มันจะต้องมีบากอย่างนี้ นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยอันที่บากอย่างเงี้ย มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ อ่าน้องเขากำลัง กำลังแก้ไขแบบอยู่ ผมก็เลยมาช่วยทำโดยการที่มาบากเอง ก็คือเอาอะไรเจียธรรมดาเนี่ยนะครับ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ลองใส่ดู โอเคใส่ได้ปกติ จะเป็นส้น magazine แบบต่อ ต่อออกมานิดนึง นะครับ ก็คือก็คือจับแล้วมัน มันเลยนิ้วก้อยมันเลยออกมา สบายๆ ก็คือผมลอง grip ปืนละลองอะไรแล้วก็ ก็กระชับดีนะครับ กระชับดีนะ ดีกว่าของเดิม ของเดิมเป็นแบบเรียบแบบนี้นะครับ ซึ่ง ผม ผมเอาเฟรม Wilson Combat เข้ามาเยอะมากจนตอนนี้เนี่ย เหมือนกับว่า ส้น magazine ที่ของ Sig Sauer ที่ ที่มาจาก จากของเขาเลยนะครับ มันเริ่มบางทีมันมีของบ้างไม่มีของบ้าง น้องเขาก็เลยทำขึ้นมา อันนี้ก็คือแบบเดิมเนี่ยนะครับ แบบเดิมที่เหมือน Sig Sauer อันเนี้ย นะครับ ของบริษัท Sig ใส่ได้ปกติ ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะ แต่อันนี้จริงๆเป็นสีดำนะ แล้วก็มีส่งไปบ้างละว่าไม่ใช่ไม่มีนะครับ เพราะว่า พี สามหกห้าที่ที่เปลี่ยนส้นแม็กแล้วเนี่ยเอ่อที่เปลี่ยนเฟรมเป็น เอ็กซ์ แอล แล้วยังไงต้องเปลี่ยนส้นแม็ก สำหรับแม็กสิบสองนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ถ้าเป็นแบบเดิมมันจะใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีตัวปิดตรงนี้ ใช่ครับผม สักครู่ครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสำหรับเฟรมเดิม อ่า เป็นโอเค เป็นสำหรับเฟรมเดิมนะครับ จริงๆมันจะไม่มีร่องบากตรงนี้ แต่ว่าผมเอามาบากแล้ว พอดีรอตัวอย่างน้องเขาอันใหม่ยังไม่มาก็เลยเอาอันนี้ให้ดูซะก่อนนะครับ ถ้าเป็นเฟรมเดิมเนี่ยใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเฟรมเดิมนะ ใส่แล้วมันก็จะพอดีแบบนี้ แล้วมันก็มันก็ลองนิ้วก้อยออกมา คือคือโอเคจับถนัดเลย เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเฟรมเดิมนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดถ้า เฟรมเดิมก็ถ้าเป็นของเดิมมันจะเรียบๆปิด ก็คือมีแค่ต่อมาแค่นี้ เนี่ยนะครับ มีต่อมาแค่นี้ มันก็ยังนิ้วก้อยมันก็ยังหลุดๆอยู่ดีอะนะครับ แต่ถ้าต่อเป็นตัวนี้แล้วเนี่ยโอเคมันก็ได้มันก็ดูใหญ่แล้วก็สวยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาประกอบกับปืนแล้วมันก็ดู ดูใหญ่ขึ้นมานะครับ พกนอกอะไรมันก็ยังก็ยังโอเคแหละ แต่ถ้าถ้าจะเอาให้ชัวร์ ถ้าเป็นด้ามใหญ่ของวิลสันมันจะใหญ่กว่านะครับ มันก็ มันก็ดีกว่าเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็เรื่องความบอบบางของเฟรม ซึ่งเฟรมเดิมเราก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ผมอยากมานำเสนอสำหรับสำหรับส้นแม็กงานคนไทยนะครับ งานดีเลยที่ทีเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เก็บงานมาให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง เนี่ยตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บงาน ก็คือเป็นเป็นอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ขายไป ก็สวยนะ ตัวที่ขายไปสวยเลย ตัวที่ส่งให้ลูกค้าไปเรียบร้อยที่จบแล้วส่งให้ลูกค้าไปก็สวยนะครับ ก็สำหรับถ้าเป็นส้นแม็ก แบบนี้นะครับสำหรับเปลี่ยนอ่าเป็น เอ็กซ์ แอล ถ้าสั่งแล้วไม่มีของอยากสนับสนุนคนไทยก็ได้นะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับ สำหรับช่องทางการติดต่อของน้องเขาไม่ต้องผ่านผมนะครับ ก็คือติดต่อน้องเขาแล้วก็คุยโดยตรงได้เลยอบอกว่ามาจากช่องเราก็ได้นะครับ อาจจะมีส่วนลดให้ให้พี่น้องเรา นะครับ แต่ผมบอกเลยราคาปกติมันก็ไม่ได้สูงแล้ว เพราะว่า ตัวเนี้ยราคาเรารู้ๆกันอยู่ เพราะว่าเราสั่งกันไปเยอะมากแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย เป็นแบบนี้เนี่ย ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ครึ่งหนึ่งเลยผมบอกเลยว่าครึ่งหนึ่งนะครับ รวมส่งรวมอะไรแล้วนะ ครึ่งหนึ่ง ก็ ลองดูกันครับ แล้วก็เนื้อนะ เนื้อมันเป็นพลาสติกคนละอย่าง อันนี้มันจะเป็นออกแบบเหมือน เหมือนเป็นนิ่มๆหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกเหมือนเหมือนแข็งกว่า เหมือนแข็งกว่านะ เนี่ย เนี่ยถ้าดีดฟังตรงนี้จะรู้เลย แต่ว่าในกล้องผมไม่แน่ใจว่าว่ารู้เรื่องหรือเปล่านะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูสำหรับเป็นส้นแม็กอันนี้นะ สมมุติว่ามันเป็นสีดำนะ จริงๆมันจะไม่ใช่สีนี้นะ ล็อกอยู่ตามปกติเหมือนเดิม เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันเลย เหมือนของของแต่งที่ที่เราซื้อมาเปลี่ยน เอ็กซ์ แอล เลยพี่น้องเหมือนกันเลยไม่แตกต่างนะครับแต่ว่าต่างกันที่ราคาแค่นั้นเอง นะ แล้วก็ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล แล้ว เดี๋ยวผมแกะอันนี้ก่อน วันนี้มันคลิปมันจะช้าหน่อยเพราะว่า มันต้องเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกหลายอัน อ่ะถ้ามันเป็นแบบนี้อันนี้คือต่อส้นนะครับถ้าใครอยากอยากได้ยาวมันมีหลายไซส์เลยพี่น้อง เนี่ยนะอ่าสามารถต่อส้นได้ อ่ะผมใส่เป็นอันนี้นะครับ เหมือนพวกแม็กสิบเจ็ดอ่ะ เนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนพวกแม็กสิบเจ็ดอ่ะนะครับมันก็จะยาวออกมาแบบนี้เหมือนพวกบวกแม็กแต่ว่าอันนี้ต่อแค่ส้นไม่ได้บวกนะ ก็คือยังเป็นสิบสองเท่าเดิมแต่ว่าถ้าใครอยากได้ยาว ก็ได้นะครับซึ่งน้องเขากำลังกำลังวิเคราะห์งานอยู่แบบอยากจะให้มันให้มันเป็นแบบนี้ด้วยยาวด้วยแล้วก็บวก กระสุนได้ด้วยนะครับก็คือเพิ่มกระสุนได้ด้วย นะฮะ เสียงดังนิดนึงนะวันนี้พอดีคนมาเยอะก็เลย เขา ก็เลยเสียงดังหน่อย คึกคืนนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เนี่ย เป็นส้นของ เอ็กซ์ แอล จะต้องปาดวาล์วตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็ยังไม่เรียบร้อยเพราะว่าจริงๆมันต้องเต็มยันนี่นะครับถ้าไม่เต็มมันไม่สวย เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ อันที่ที่ผมดัดแปลงแล้วนะครับ จริงๆอันนี้มันจะเป็นของของเฟรมเดิมแต่ว่า แต่ว่าผมปาดแล้วพอปาดแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูกัน ใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือต่อนิ้วก้อยแหละ แล้วก็เวลาใส่เข้าไป พอดีนิ้วเลย เนี่ยจับยังไงก็ไม่ยังไงก็ไม่ไม่ไม่หลุดแล้วพี่น้องบางคนบอกว่ามือใหญ่แต่จริงๆอะผมผมเจอคนมือใหญ่หลายหลายคนแล้วนะซึ่งใส่ใส่ส้นอันนี้เนี่ยมันก็พ้น อ่าไม่ใช่หมายถึงว่า อ่า หมายถึงว่าใส่แล้วมันก็จับได้ไม่เลยนะอ่าผมก็ไม่รู้ว่าจะใหญ่ถึงขนาดแบบว่า เป็นยักษ์อะไรงั้นเลยเปล่าไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะมันก็ไม่เลยแต่ถ้าถ้าถ้าเอาโอเคถ้าไม่มั่นใจคุณใส่แบบนี้นะครับ ถ้าบอกเลยอีกก็คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละแล้วก็ไอการ grip ปืนเนี่ยการ grip ปืนสมมุติว่าเรา grip ขึ้นมาแบบนี้นะครับ grip ขึ้นมาแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางคนถนัดให้นิ้วก้อยมันมาโดนตรงนี้ด้วยนะครับมาโดนส้นแม็กด้วยพอ grip ปืนโดนส้นแม็กแล้วเนี่ย grip ออกไปเนี่ยยังไงไม่หลุดแน่ๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะไม่หลุดแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นส้นแบบนี้ โอเคสบายแต่มันก็มีแต่อีกสมมุติถ้าพกในผมลองพกในแล้วไม่ไหว มันจะขูดกับ กับกับพุงเลยเวลาเราเสื้อปิดนะถ้าพกในแล้วเสื้อปิดนะ ไม่ได้เลยครับพี่น้องแต่ถ้าพกนอกหล่อ นะพกนอกหล่อเลยพกนอกสวยเลยนะครับพกนอกใช้งานได้เลย แล้วก็พออยู่กับปืนแล้วเนี่ยก็ปกติไม่มีปัญหาอะไร ก็เป็นทางเลือกครับอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับงานฝีมือคนไทยนะ ผมไม่ไม่ได้อะไรกับน้องเขาไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกับน้องเขาเลยคือผมรีวิวให้ฟรีๆแล้วก็ผมอยากสนับสนุนงานคนไทย แล้วก็ เด็กไทยที่ ที่อะไรนะที่อยากจะทำมาหากินที่อยากจะอะไรเงี้ยผมชอบนะครับตรงเนี้ยก็เลยก็รีวิวให้น้องเขานะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ช่องช่องทางการติดต่อ Facebook ไว้สำหรับสำหรับของน้องเขาอะนะครับแล้วก็ติดต่อน้องเขาได้โดยตรงเลยอ่าไม่ต้องทักผ่านผมนะคุยกับน้องเขาเลยเดี๋ยวจะหาว่าผมกินนอกกินในนู่นนี่นั่นมีเปอร์เซ็นต์ผมไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับก็คือช่วยน้องเขาเฉยๆนะ แล้วก็ทักหาน้องเขาจบที่น้องเขาคุยกันเรียบร้อยเพราะว่ามีส่งของมีอะไรไปบ้างแล้วผมก็ชี้เป้าไปนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับจาก Freedom gun thailand Channel ครับ